นี่พี่น้อง ถึงงานแล้วนะครับ ย้านรถติดพี่น้องมางาน มาฮอดงานตะเว็นแหน่จักหน่อย มาฮอดมื้อเช้านี้แบบ มาฮอดประมาณ8 โมง 8 โมงกว่าๆพี่น้อง ฮอดงาน8 โมงกว่าแต่ว่าซั่วสิหาหม้องที่พักได้พี่น้อง ได้นอนประมาณ10 โมง 10 โมงกว่าพี่น้องเอามาฮอด2 โมง ครึ่งประมาณนี้แหละประมาณฮอด2 โมงนี่แหละ กว่าๆเนาะ มื้อเช้านี่ ซั่วสิได้นอนพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ ไก่งง ไก่งงว่าอั่น ไปหม้องใดก็มีแต่บอกว่าให้เข้าบ่ายสองบ่ายสอง รีสอร์ทโรงแรมแหมมีแต่ว่าให้เข้าบ่ายสองเป็นหยังคือต้องให้เข้าบ่ายสองก็งงคือกัน เป็นหยังคือจั่งบ่ให้อั่น เที่ยงคือบ่ให้เข้าบ่เราอยากเข้าเวลาใดคือบ่ให้เราเข้าซั้นเดะเนาะ รีสอร์ทโรงแรมแหม อันนี้ต้องมารอ บ่ายสองบ่ายสองเพื่อสิหาที่พักได้โอ้ย
บัดยามเราออกก็ให้ออกเที่ยงเด้อบัดนี้บ่ได้ให้ออกบ่ายสองเด้อ
เออ คือหิวแท้
หิวแต่ว่าอยากกินไก่ KFC เป็นยา
ไก่ KFC บัดนี้ เป็นจั่งใดเพิ่นก็โซ้ยกล้วยแล้วพู้น เวทีกำลังจวดจ๊าด ฟาดบึ้มพี่น้อง เอาสู้ สู้ค่ะ แต่ละคน แต่ลังใหญ่ใหญ่ พู้น นี่ล่ะพี่น้องชีวิตแต่ละคนก็ดาย ตื่นขึ้นได้ก็ยกลัง จัดของจัดหม้อง สถานที่ การแสดงของแต่ละคน เบิดกล้วยสี่หน่วยแล้วพี่น้อง กินบ่ค่อยได้ปานใดดอก กินบ่ได้นอนบ่หลับปานใด แต่เบิดกล้วยสี่หน่วยแล้ว เออ อาการเป็นจั่งใดบุ อากาศเป็นมิด
หาเหล็กเด้
เหล็กเอาไปไว้หม้องนำแม่โดมเด้อต่อไปนี่ มันสิมีอั่นเปิดผ้าแล้วขึ้นแม่นบ่ มันสิอยู่มุมๆนี่ แต่ละสอดเข้าไปหั้นบ่มีเสีย
ไก่เหล็กต่อไว้เนาะแม่โดม
สิอยู่นำแม่โดมตั่ว พจมานสาว ฟ้าว
มาตะเวนเถอะ
แม่มาขึ้นเมื่อวาน หาเจ้าเขาจะย่างมาอยู่บอกไม่มีฝัน
อิหยัง
เราไม่จะย่างมาล่าน้ำก่อน
มา
ย่าง
รอโทรไป
อุ้ยจิวมันนั่นจบช่วงถุงได้ แต่มันกับหมุนมาถืองูอยู่ มันวิ่งมันปวดหัวมันจะเป็นไข่เนี่ยเลยมาล่า
เจ้าของไปไส
เจ้าของอัน เหตุผมไม่ย่างไปเบื้องก็เดี๋ยวยุโรปน่ะ
ไปเฮ็ดผมมาใหม่อีกแล้ว
เออ ร่างขาจะมาหลับ
ไปเฮ็ดไสบิ๊กซี
ที่จะปาก
ที่จะปาก
สองสาม ยอมดำมือซื้อสองสาม
เอานี่ออกมาห้อยเนี่ยเอามา
เฮ็ดเป็นลายเดียวเด้อ เฮ็ดเป็นลายเดียว บ่ เอา
บ่ต้องเอาออกเด้อ
เฮ็ดเป็นลายเดียว
เออ ใส่ไว้คือเก่า จัดการ นี่ มาฮอดจอดถึงงานแล้วพี่น้อง สิพากันไปหาซุยซะก่อน หิวแล้วบ่ไหวแล้ว
ไปโซยไก่ KFC จักสองตอนก่อน กินข้าวเจ๊กอะ
เอาคือแต่งหน้าไว้แท้ คือแต่งหน้าไว้แท้ <laughs> คือแต่งหน้าเร็วแท้
ฮอดงานเร็วแท้
มันไกลเนาะ พัก200 กิโลเนาะ
แปลกบ่
ฮะ
เปลี่ยนไปบ่
ไปเฮ็ดผมสีทองมาอีกแล้วพี่น้อง ไปทำมาแล้ว5,200นะครับ เฮ็ดย้อมผมสีดำไปซื้อ5,200พี่น้อง
เฮ็ดดีดี มันมีตำหนิเลย
คือว่า
ตัวพี่น้องไป
คือว่าไปย้อมสีส้มอีก
ที่ส้มแดง
ย้อมสีส้มมื้อก็ย้อมสีเขียวตัวเนาะ
ไปตัดที่ล่ะ2,300
บอกแล้วสีดำมันดีที่สุดแล้ว
พอจะสีชมพูอยู่ คนบุรีอยู่
โอ้ยเจ้าของยอมดำอย่างเดิมดีกว่า
ไปหาสวยบ่กินข้าวไป
กินข้าวบ่แซ่บ กินบ่เป็นเลยกินอยู่ในห้องกินข้าวบ่เป็นกิน
กินบ่แซ่บแล้วต้องกินกับครูมันจั่งแซ่บกินผู้เดียวบ่แซ่บดอก
อิหยังก่อ
ถ้ากินกับครูมันจั่งสิกินแซ่บ
ไปสั่นไป
แล้วไปสลด
เอามื้อนี้กูมากับรถบัสบ่มื้อนี้ บ่
ฮะ
มากับรถบัสบ่
บ่มารถเลย
เอาเห็นมาจอดที่แม่นบ่คุณนอนหลับ แม่นบ่
เออผู้บ่รู้เรื่องต้องถามไอ้ต่อแต่คุณนอนมาอย่างเดียว
มื้อนี้บ่ได้เปิดห้องเลยมื้อนี้อาบน้ำมื้อนี้คือไปย้อมผมเลย
รถไปโดมอยู่ไสรถไปโดม
ฮะ ไม่โดมอะไรนะนี่เด้
บ่แม่นบ่แม่นคันนี้ ปูนคันปูน นี่มันสิบอกหม้องเอา พี่น้องงานกรุงเทพก็สิเล่นตะเวนแหน่เนาะ ต้องฟ้าวมาลืมตึมตำแหน่ ช้าบ่ได้ นี่ๆๆอยู่ข้างเปลนี่อยู่มุมๆนี่ มันสิมีลวดอยู่ดอก เออล่ะ นี่บรรยากาศหลังเวทีกว้างขวางครับพี่น้องข้างหน้าก็กว้าง มาให้กำลังใจที่มาสนอยพี่ต้นเพียงกันใด
จะเปิดช่องเหรอ
พากันขายหยัง สาวดวนแห่งปีเนาะ แล้วไปแล้วไปลูกไปหาซุย
เรียบร้อยแล้วค่ะแม่
เออ ทำงานเสร็จแล้วเรียบร้อย
มืออื่นไปนั่นอีกเด้อ
พจมานเออ ซาออกโลดเอาสัตว์เฮาซาแล้วเฮาไปหาซุยเขาเอาซะแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปนี้ก็สิฝากพี่ไว้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซั่นนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องพากันตื่นแล้วก็สิไปหาซุยหิวแฮงตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจถึงมาสมัยเพียงแพงนะครับคืนนี้อยู่ พี่เจ้ายังเกาะรังสิต รังกิตรังตลาดกินซ่าพี่น้องรังสิตนี่แหละตรงข้ามมันที่จะปากบ่ นะครับให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับรอทุกกำลังแรงใจ มีพี่มีน้องมาหาบ่ดอกพี่น้องมือแรงก็ได้ ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนี่แหละ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้สักมีสักก้อนพี่น้อง เอาน้องง้อออกมาตากสักก้อนพี่น้องยังพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ